สวัสดีพี่น้องประชาชน นะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิป Pokemon Fire Red นะฮะ เราจะมาทำแบบผมเห็นช่องพี่โอเวอร์วูดนะครับ เห็นเขาทำกันและ มันน่าสนุก ผมเลยอยากลองทำมาก ก็คือ ผมเคยทำไปแล้วแหละครั้งหนึ่งแต่นั้นแบบ แย่ ทำแบบมั่วๆครั้งนี้เอาจริงๆนะครับ ซึ่งของผมก็คือ จับโปเกมอน จับโปเกมอนได้พื้นที่ละหนึ่งตัว แล้วก็ตายแล้วตายเลยไม่มีการชุบชีวิต ส่วนถ้าเราชนะยิมได้เราถึงจะชุบชีวิตโปเกมอนได้หนึ่งตัวมีแปดยิมเอาเอาชนะแปดยิมได้เราสามารถจะฟื้นชีวิตโปเกมอนได้แปดตัว แล้วก็สามารถจะเลือกจับโปเกมอนได้แปดตัว อันนี้คือ save ผมไว้ในตัว เพราะผมไม่เก่ง เท่าที่รู้ก็คือโปเกมอนน่าจะตายยับอะ การตั้งค่าของผมก็คือโหมด Easy ฮะ เพราะ ถึงไม่โหมด Easy ไงก็ตายแน่นอน เชื่อผมไหม ไปรอดูกันเลย อ้าวเฮ้ย กดไปแล้ว โอเค อันนี้ อันนี้นะ ส่วนโค้ดที่ผมใส่เหรอ ถ้าจะไม่ผิดโค้ดมันเขียนอย่างนี้ หรือเขียนผิดอันนี้ก็ไม่รู้นะ สองโค้ดนี้ฮะ โค้ดโปเกเด็กนี่ก็คือ เอาไว้ดูโปเกมอนครับ ว่าเราอยากได้โปเกมอนอะไร โอเคไปกันเลย เลิกเกมเหรอ ผมเอาจิงก้าแล้วนะ เลือกไว้แล้ว จิงก้าจะเอาตัวอะไร มาด็อกเตอร์ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ตัดต่อนะ ข้ามไปเขาพูดอะไรข้ามไป ตัวที่เราจะเลือกคือ แมวนะครับ อือฮึ อืม เฮ้ย อ้าว เฮ้ย อ๋อ มันต้องตัวนี้ ว้าย มีเบอร์รี่ อะไรกระจอก ไหนๆละ เฮ้ย กดผิด โอเค ไปเอาโปเกมอนกันดีกว่าพี่น้อง บีดูป ไม่ใช่เราจับได้แต่บีดูปนะ จบเลย โอ้โห แถวนั้นมีแต่โปเกมอนไก่ๆด้วย เจ๋งดิพี่น้อง โอเค ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้นะ ปอโปะ ใช่วะ นี่ก็ไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้ละ ครั้งแรก ตอนนี้ผมก็ปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อย อาจจะกลับมาลงคลิป Pokemon Fire Red นะฮะ วันละคลิปนะฮะ อย่าเพิ่งนะครับ ขออย่าเพิ่งเริ่มจับนะครับ ขอ ขอนั่นก่อน ขอไปฮิวก่อน แล้วก็มาเอาอันนี้ด้วยอ่ะ แล้วมาเอาอันนี้ก่อน โอเค มาโปเกเด็กนะครับ มาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มีแต่ตัวที่ผมคิดว่าไม่ค่อยอยากได้ ถ้าอยากได้จริงๆก็น่าจะเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นเรามา โอเคมันกวนตีน อย่าตายนะ อย่าตาย โอเค เฮ้ย ทำไม อ๋อ คุณ คุณเร่งสปีด โอเค ต่อไปเรามารับโค้ดที่เราใส่กันก่อน มันเป็นโค้ดแรกแคนดี้นะครับ ถามว่าผมเอาแรกแคนดี้มาทำไม เอามาขายครับ แล้วก็มาฟาร์มด้วยโปเกมอน แล้วมาซื้อโปเกมอนกัน โอเค แค่นั้นแหละ ส่วนตรงนี้โปเกมอนที่อยากได้เหรอ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ สามตัวนี้ ขอหนึ่งในสาม แต่ถ้าไม่ได้เลยก็แย่นะฮะ ไป ขอตัวจะ โอเค แม่งเท่าที่กูจับมาได้นี่ มีตัวเดียวที่กูจับมาได้แหละ จุด แอทแทก เอ้ย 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 อย่า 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 จิตละ เออ ถ้าตายไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้อันนั้น ใช้ที่เราเอามาเนี่ยแหละ ใช้อันนี้ เดี๋ยวจับ จับคืน เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ย ก็นึกว่าจะได้ อ่ะ ตีไปเถอะ แม่งนาน เรียบร้อย เออ แล้วตรงนี้มัน ก็ไม่แย่นะ เออ เร็วไป เร็วไป ชนะหนึ่งยิม จับได้หนึ่งตัว อือฮึ ซึ่งน่าจะตายยับเลยแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเราใช้แร่แคนดี้เอานะครับ ในการฟาร์มเวล เฮ้ย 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 ทีเดียวด้วยนะ โอเค โอเค ตรงนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรที่อยากจับ แต่ตรงนี้แย่สุดฮะ โปเกมอนกระจอก แนะนำนะครับ จับโปเกมอนตรงนี้ มีแต่กระจอกอย่างนั้น โอเค ต่อไปทาง ทางต่อไปเลย ตรงนี้ฮะ เอา โคตรแย่ โอเค ต่อไปมาแถวนี้ครับ ป่าแมลง ต่อไปทีหนึ่ง เราจับ โอเคฮะ ต่อไปคือการที่ เราจะทำการอัพเวลโปเกมอนนะฮะ เดี๋ยวเจอกัน อือฮึ ได้ตัวนี้ โอเค โอเค โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ทำการ อัพเวลโปเกมอนให้สิบแปดครบทุกตัวแล้ว ต่อไปคือเราต้องเอาเบอร์รี่นะฮะ ใส่เข้าไป กันตาย ต่อไปคือการที่เราจะสู้กับชิเงรุนะครับ หรือว่ากีน วิ่งมาแล้ว เฮ้ย ไม่คือรูปแบบนั้นด้วย เวลสิบแปดกับเวลเก้า ถ้าเราแพ้เวลแม่ง โคตรกากเรานะ กัดไปเลยแล้วกัน โอเค ผมตั้งค่าอะไรอีกวะเนี่ย เอาตัวนี้มา Damage เจ็ดสิบไป ปรับโอเค แป๊บนึงนะผมอาจจะตั้งค่าอะไรมั่วนิดนึง เปลี่ยนทีมก่อน โอเค ต่อไปเราจะไปสู้กับไอคนที่ชื่อว่า ชื่ออะไรวะ มาแล้วนี่ไง เอาแล้วขึ้นรูปฉาก อันนี้บอสว่ะ อ้าว สวย สวยดี ห้า แปดสิบ แปดสิบ ใช้เวล ใช้ท่าที่ระเบิด ไม่ ไม่เปลี่ยนแล้วกัน อืม ดูใครร่างแรก งั้นเรากลับไป เปิดไปเดิม นี่ เอ็กซ์ พี แชร์มาแต่ไม่ต้องการ โอเค หลีกเลี่ยงเทรนเนอร์ไว้ฮะ ขี้เกียจ ขี้เกียจสู้ อือฮึ โอเค อันนี้เหรอ ไม่ขึ้นแล้วกันนะ เมื่อกี้ไปไปได้ไงอ่ะ เดินแล้วไม่เจอโปเกมอน โอเค ปึ๊บเข้าให้ ปึ๊บเข้าให้ โอเค เฮ้ย แย่ละ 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 มัน มันธาตุ normal ใช่ไหม normal แพ้ต่อสู้ ไม่มีธาตุต่อสู้ เอา เอา เอาไอ้ตัวนี้มาเล่นก่อน วีธาตุน้ำด้วย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 อันนี้ อันนี้ก่อน สวย โอเค เราได้อันนั้นมาแล้ว ให้มันตื่นเลย โอเค เดี๋ยวเราจะพักกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอันนี้ เฮ้ย คุยกับตัวอะไร จับตรงนี้ฮะ หุย ดีดีดีตัวนี้ เป็นตัวที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ โหยหัว จับไป นี่ ไม่ เออ ติดแล้ว วิธีการจับโปเกมอนแบบใหม่ ใช้ไล่ประเดิม แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ฟักไข่ แล้วก็จบคลิปกันเลยดีกว่า เออเออเฮ้ยเฮ้ยรีบรีบรีบ ไอโคนะเจ๋งอยู่ เอาตัวนี้เก็บครับ ตัวนี้ปะไม่ใช่ อีกนะฮะ โอ้โห ตัวกระจอกซะด้วย เอาเป็นว่าก็ ขอจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ มันด้วย และคลิปนี้จะลงวันนี้ฮะ โอเค ซึ่งบ๊ายบายครับ ขอให้ทุกคน อันนี้นะฮะ บ๊ายบาย เออ เมื่อกี้นึกว่าคลิปมันหยุดอะไร โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ